เฮ้ยแม่งเอาจริงว่ะเฮ้ยนั่นไงล่ะ อะไรเนี่ยอันนี้คือเรียกปล้นของจริงเลยนะ
ไม่ต้อง เอาหัวใจมา เอาหัวใจมา
ทำไมเราต้องให้อ่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจนะครับผมกับรายการเรื่องดีๆทั้งนั้นครับผมก็วันนี้เราก็พักกองซีรีส์กันหน่อยนะครับวันนี้เราพานักแสดงจาก Heart by Heart นะครับผมมาดูหนังรอบสื่อนะครับผม The Misfit พยัคฆ์ทรชนปล้นพลิกโลกนะครับผมบรรยากาศในงานก็จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเจพาไปดูนะครับว่าแต่เพื่อนโต๋นของเราไปไหนกันครับขอตัวไปตามเพื่อนโต๋นก่อนแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยก็เหลือผมคนเดียวนะรู้แล้วว่าเพื่อนโตนายแอบไปไหนแอบไปรับงานนอกนี่เองทุกคนแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ผมมีคู่หูใหม่ละ
สวัสดีครับ
เพื่อนนำโชค
ผมนำโชคครับผม
ตอนนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะพี่
ใช่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันดีกว่าตอนนี้เราไปดูหนังกันดีกว่าเนาะ
ไป
ไป
เพื่อนนำโชค
ครับผม
ไปตามหาคนมาพี่เชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยากรู้ว่าพี่ๆชอบฉากไหนกันเป็นพิเศษครับ
พี่ไม้เนี่ย acting ดีมาก
หล่อมากค่ะหล่อมาก
ใช่
เอวพิวมากใครพี่นุ่นบอกเขาไปสิ
มองคนข้างซ้ายไหมมองข้างซ้าย มองคนข้างซ้ายไหม
สวัสดีครับพี่ๆโอ้โหพกปืนมาคนละกระบอกเลย <laughs> ของผมก็มีอยู่กระบอกหนึ่ง
ไหนขอดูหน่อย
ต้องโชว์นี่ไงพี่ชอบฉากไหนกันบ้างเป็นพิเศษเลยพี่
ชอบฉากขับรถหนีกันในทะเลทรายครับ
เพราะอะไรพี่ทำไมชอบฉาก
มันมีระเบิดด้วย
แต่ไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวจะ
spoil
spoil เรื่องนี้เนี่ยมีพี่ไม้ด้วยนะคือแสดงระดับแบบ
ไม้พิรมพร
ไม้พิรัตน์จะโถเราก็
โทษ
โถแล้วเราชอบฉากไหนครับ
ผมชอบฉากทองนะอยากเอากลับบ้านสักก้อนหนึ่ง
อ้าวพี่
ครับ
เมื่อกี้
อะไรเนี่ย
ฮะมาโถมาทำรายการดิพี่เมื่อกี้เขาไปดูหนังประทับใจฉากไหนกันบ้าง
สำหรับพี่ฉากไล่ล่ากันบนทะเลทรายที่แบบขับรถไล่กันนะครับคือมันมีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันจะจับกันได้ไหมจะแบบ
ใช่เรื่องเดียวกันเปล่า
เรื่องเดียวกัน
มีด้วยเหรอฉากนี้
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
เราชอบซีนที่
พี่ไม้เต้น
ไหนโยกโยกไหนโยกหน่อยสิ
มันเป็นเงือกงัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูหนังอ่ะ
ก็ไม่ซีเรียสเท่ากับถ่ายรูปนี่แหละ
จริงดูข้างหลังดูข้างหลัง
ลองดู
เซลฟี่กันอย่างเคร่งเครียด
ถ่ายกันจริงจัง
นี่มานี่เลยนี่เลยพี่
มาเชิญครับเชิญครับ
นี่เลยเชิญครับเชิญ
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ชอบฉากไหนกัน
เราก็ชอบฉากพี่ไม้เต้นครับแล้วต้องพี่ไม้ต้องมาดูเลยนะครับคนที่เป็นแฟนคลับพี่ไม้ครับต้องมาดูมากจำเป็นมากๆต้องมาดูให้ได้เลยครับ
ผมนี่ชอบฉากก่อนจบฮะตอนที่พี่ไม้เดินสะดุดอะไรอย่างเงี้ยเท่เดินสะดุดเนี่ย
ต้องดูเลยนะ
ต้องสะดุดตามเลย
ภารกิจของเราตอนนี้มันมี4คนใช่ไหมรู้สึกว่าคนมันเยอะเกินไปก็จะให้โอเนอร์ออกเพื่อหาคนเดียวเพื่อมาเป็นโจรมาปล้นหัวใจโอเนอร์ออก
เรา
เป็นโจร
โชว์ให้ดูหน่อยว่าถ้าเราปล้นเนี่ยจะปล้นยังไง
จะปล้นไงก็ได้ทั้งหมดนี่
ทั้งหมดเหรอ
ครับเฮ้ยแม่งเอาจริงว่ะเฮ้ยนั่นไงล่ะ
อะไรเนี่ย
อันนี้คือเรียกปล้นของจริงเลยนะ
ไม่ต้องมาแบบไม่ต้องพูดจาเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลเลย วันนี้เรามีภารกิจกันเพราะว่าเมื่อกี้เป็นหนังปล้นใช่ไหมพี่ปล้นโชว์หน่อยอย่าพี่อยากเป็นเหรอ
หยดส่งหัวใจมา
อ้าว โอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้กันหมดเลย
ส่งหัวใจมา
จะดีเหรอ
ฉีกซะหน่อยนี่เล่นตัวหน่อย
ทำไมเป็นคนไม่ง่ายเลยอ่ะ
โอนออกกันว่าใครจะเป็นโจร
โอ้น้
อยออก
เรียบร้อย
ไปเป็นโจร
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
เอาหัวใจมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้กันได้ง่ายได้ไงอ่ะหัวใจอ่ะ
แล้วทำไมให้ไม่ได้อ่ะ
เอ้าก็ตายดิเอาไปอ่ะ ใครก็ได้เป็นโจรแล้วก็ปล้นหัวใจอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
เอาหัวใจมา เอาหัวใจมา
ทำไมเราต้องให้อ่ะ
ก็เพราะว่านายเป็นของเราหรือเปล่า
เดี๋ยวเราฝากติดตามซีรีส์ดีกว่าครับ Heart by Heart The Series นะครับให้หัวใจเป็นคนจำนะครับผม
เมื่อกี้เนี่ยมันวุ่นวายมากเลยคุณนำโชค ผมอยากรู้คุณทำหน้าที่อะไรวันนี้
วันนี้ผมมาทำหน้าที่แทนพี่โตเป็นพิธีกร
เราจะเป็นคู่หูกันใหม่ใช่ไหม
ใช่เป็นคู่ใหม่เลย
พี่โตตกกระป๋องละ
ผมมาใหม่มาแรง
โอเค
ครับผม
ยังไงก็ขอบคุณคุณมากคุณนำโชควันนี้
ครับผม
ฝากทุกช่องทางของ Half Toast Official นะครับผมตามนี้เลยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ